ความดันสูงสองร้อยยี่ตีบแค่นี้มันชาครึ่งซีกพูดไม่ได้มือขึ้นนี่ก็ดิบไม่ได้นอนที่อ่ะนอนร้องท้อแท้โทรสั่งกินมันดีขึ้นมาเดินได้
เดินได้
ไปกลับสี่ห้ารอบเดินได้รอบบ้านเดินรอบบ้านสามรอบเลยทุกวันแต่นี้ดีขึ้นเยอะ
เดินไม่ได้เลยอ่ะอุ้มมั่งอะไรประคองกันมั่งนะมือเนี่ยยกไม่ขึ้นขาก็ยกไม่ขึ้นเลยอยากหายเท่าไหร่ก็ให้แม่
อ๋อเนอะ
หมอไหม
ห่วงว่าเดินได้นะแม่ มือยกขึ้นนะแม่
ความเป็นแม่มันยิ่งใหญ่นะ
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิต
สมศักดิ์อาดังครับ
อายุสี่สิบแปด
แปลกครับผม
ก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพยังไงบ้าง
เช้าชามือชาเป็นอัมพฤกษ์ครับผมความดันสองร้อยยี่เจอความดันสูง
เนาะ ก่อนจะเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยเส้นเลือดสมองแตกหรือตีบ
ตีพวกตีแบบนี้ ทำงานอยู่ดีมือชา
ทำงานอะไรอ่ะ
ดงไปซอยมันชาครึ่งซีกหายใจไม่ออกเดินมานอนที่ห้องหลับไปเลยเรารู้ตัวตอนบ่ายสองแล้วก็มาโรงพยาบาล หัวหน้ามาส่งนอนยาวห้าวันพูดไม่ได้ปากพูดไม่ชัดนิ่งเลยมันนิ่งนอนแมบเลยอย่างคนอย่างก็เด็กอะนอนวันฟันหักสี่ซี่
อารมณ์เป็นยังไงครับตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาล
งุนทีเดียวทำอะไรไม่ได้มือแค่นี้มือแค่นี้ก็ดิบไม่ได้นอนที่อะ
คือยกอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนิ่งไปเลยครับผม
รู้สึกอารมณ์แบบท้อแท้เสียใจ
เหมือนเสียเสียใจมากนอนร้อง
นอนร้อง แล้วแม่ไปเยี่ยมไหม
ไปไม่ได้ไปไปไปโรงพยาบาล
แล้วคิดถึงใครครับตอนเป็นตอนนั้น
น้องแม่
คิดถึงแม่ แล้วครอบครัวล่ะครับ เรามีลูกคนหนึ่ง
มีมีคนแรกมีคนหนึ่งคนเดียว
พอแฟนพอรู้ว่าเราเป็นก็ไม่มาเลย แล้วคิดถึงเขาไหม <laughs> ยังคิดถึงอยู่นะคนเคยรักกันแล้วอยากเจอเขาไหม
อยากเจอ
แล้วเขามีแฟนใหม่ยัง
ยัง
อยู่โรงพยาบาลห้าวัน
ขอกลับบ้าน
หมอให้กลับไหม
นี่ค่ะไม่ให้อะไรแม่กินเลย
กลับมาบ้านแล้วแล้วใครเป็นคนดูแลพี่อะ
ก็แม่
รู้สึกรักแม่มากขึ้นไหมตอนนี้แม่มาดูแล
นะ
มีแม่คนเดียวนะที่ที่เหลือดูแลเราอยู่เนาะ
น้องสาว
อืม
สาวที่อยู่ด้วยเนี่ย
นั้นคนในครอบครัวนี่แหละสำคัญนะพี่นะเดินได้ไหมครับพอกลับ
เดินไม่ได้เลยแม่เลยก็นิ่งเลยนะ
อุ้มเลยละ
กลับมานอนอยู่ที่บ้านเนี่ยนะ
ห้าวันนิ่งเลย วันที่เจ็ดถึงเดินได้ค่อยๆก้าวขึ้น
แล้วนอกจากรักษากับหมอแล้วรักษายังไงอีกครับ
ยาลงมาแล้วกินยาแผนปัจจุบัน
อืม
ยาหม้อยากินทุกอย่าง
กินอยู่นานไหมกว่าจะมาเจอเบอร์หนึ่ง
แปดเก้าเดือนจะหาหมอหมดหมดปัญญาแล้วหมดเงินเรื่อยพูดถึงท้อแท้
เจอเบอร์หนึ่งได้ยังไง
แล้วดูโทรศัพท์หลานเล่นเล่นวันเล่นทุกวัน ขอขอดูจดเบอร์แล้วโทรหาโทรสั่งเองอะไรหมด
เออ สั่งเองเลย
ครับผมกินมันดีขึ้นมาแต่ว่าน้องไม่กินบอกว่าลองตาย
อ๋อกลัวจะเป็นไตทีนี้พอน้องไม่กินแล้วพี่ทำไง
ตานนี่แอบกิน
แอบกิน
เมื่อคืนกินตอนที่สี่
กินแม่ก็ซื้อให้กิน
แอบกินตอนที่สี่
ที่สี่
เลยแหละ
ดีมันถึงหัวหัวหัวหายมัน
ที่เป็นยังไงตอนนั้นมึน
มันมากนอนต้องนอนเดียวนั่งไม่ได้นั่งจะเป็นหงายท้องเป็นอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ย
ตอนนี้กินแล้วเดินยังไงตอนเดินได้ไหม
เดินได้ ไปกลับสี่ห้ารอบเดินได้รอบบ้านเดินรอบบ้านสามรอบเลยทุกวันแต่เมื่อก่อนเดินไม่ได้ก่อนนอนที่แต่นี้ดีขึ้นเยอะช่วยเหลือตัวเอง
แม่แม่แม่มานั่งนี่ดีกว่า กี่กระปุกถึงจะเริ่มเดินคล่อง
บุกแรกบุกแรกหมดจะเป็นพอบุกที่สอง
ตอนแม่รู้ข่าวลูกรู้สึกยังไง
พอมาถึงเขาก็มาหาหมอโดนไม่ได้เลยอ่ะ น้องสาวต้องอุ้มมั่งอะไรประคองกันมั่งอะนะมือเนี่ยยกไม่ขึ้นขาก็ยกไม่ขึ้นเลยไปหาหมอใช้หน้าหมอบีบ
คือ ก็ ไปมาทั่วเลยอยากหายเก้าเดือนน่ะเนาะ
จ้าอยากหายเท่าไหร่ก็ให้แม่ห่วง
หมอไหม
ต้องแอบกินเบอร์หนึ่ง
แอบวิน
น้องเพราะน้องสาวห้าม
ห้าม
ห้ามกลัว
ต่อต้านทุก
กลัว
แต่แล้ว
ต่อต้าน
ไต
ทำไมแม่ถึงมั่นใจล่ะแม่ทำไมถึงแบบยอมให้ลูกกิน
อ้าวก็ ว่าเดินได้นะแม่ เดินได้มาอ่า
อ๋อนี่นี่พี่เขาเล่าให้แม่ฟังว่าเฮ้ยมันดี่ขึ้นนะ
อาก็ถาม
มันคล่องมันคล่องด้วยมันคล่องกว่า เปิดกล้ามาเปิดกล้ามาเป้าเลย
คองกับขาวออกเออมือยกขึ้นนะแม่ว่างี้ทำงานอะไร
อืม
ได้ก็ไปเนี่ยโจ
แต่ย่าแต่ย่าทำได้ตอนนี้ทำไม่ได้
ไดย่าได้ด้วย
ได้เมื่อก่อนทำได้
เมื่อก่อนไม่ได้เลย
ได้
ไม่ได้
ได้ไอ้เนี่ยย่าปลูกผักไว้กินเนี่ยมะเขือมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะ
ทำไม่ได้
เออ
ก็จะได้ตามมันนี้นี่ก็แก๊กก็เดิน
รดน้ำต้นไม้อะไรได้
ได้
ได้ก็ดีใจก็ทำอยู่ทุกวันเนี่ยก็อยู่กันสองคนเท่านี้
แม่มีลูกกี่คน
ก็อยู่ ห้าคน
นี่พี่ก็คนที่เท่าไหร่
คนโต
คนโต
โคโตเลยอ่า
ผมไม่ได้ว่าว่ามันน้อง
อ่า
น้องไม่ได้ว่าพี่
เรากลายเป็นเหมือนน้องจากพี่ส่วนโต
อืม
เหมือนน้องต้องมาดูแลเรา
<laughs>
<laughs> เราได้รู้มากขึ้นนะว่าความเป็นแม่มันยิ่งใหญ่นะ ลูกขอบคุณมากขอให้ร่ำรวยแข็งแรงครับ สวัสดีครับ